ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ นะครับวันนี้ก็เป็นอีก คลิปหนึ่งนะครับกว่าจะทำคลิปได้ก็ก็เย็นเลยนะครับสำหรับต้น เอ่อ สนเลื้อย <laughs> โอ้โหคิดตั้งนานนะครับลืม นะครับต้นสนเลื้อยนะครับก็ช่วงข้างบนนะครับช่วงข้างบนเนี่ย นะผมปอกเปลือกออกนะครับเดี๋ยวจะทาซากนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าปอกเปลือกแล้วเนี่ยมันเป็นขน นะครับมันพอมันเป็นขนปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องใช้นะครับไฟ ไฟ ไฟพ่นนะเพื่อให้เนื้อมันเนียนนะเราก็ใช้ยาทาซาก อันนี้เพิ่งจะเข้าลวดเสร็จเมื่อกี้เอง นะครับหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง นะเป็น นะเป็นตกกระถางนะครับกว่าผมจะแกะซากได้เนี่ยนะครับผมเลี้ยงไอ้ช่วงยอดเนี่ยนะครับกว่ามันจะใหญ่ได้เนี่ยโอ้ยตั้งนาน นะผมก็ดูแล้วมันพอแล้วน่าจะโอเคแล้วนะครับก็เลย นะครับตัดทิ้งแล้วก็ปอกเปลือกเลย เดี๋ยวเราไปดู นี่ นะครับก็จะทำให้เป็นเป็นชั้นๆอย่างที่ว่าครับสลับซ้ายสลับขวาสลับซ้ายสลับขวา จะเห็นภาพ นะครับเดี๋ยวส่วนข้างบนเราเอาแก๊สมาเป่ากัน อ่าครับเวลามันเป็นขนเนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้แก๊สเป่า นะมันจะได้ดูดูดี ดูดีดูเรียบร้อย โอ้ สุดยอด แหม แม่มันง่ายอะไรเช่นนี้นะ มีแก๊สเป่านี่ นะครับง่ายมากเลยทำงาน นะครับต้นนี้นี่ผมตัด นะครับตัดเกินนะบอกบอกได้เลยว่าตัดเกินห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย นะครับต้นนี้ตัดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปอกเปลือกลอก นะครับเนียนกิ๊กเลย นะครับเดี๋ยวเราก็ใช้ยา ยาทาซากทาอะไรตอนนี้ นะช่วงที่ปอกเปลือก นะจากประสบการณ์เวลาปอกเปลือกเนี่ยปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยเวลาเราใช้ยาทาซากเนี่ย นะครับยามัน ซึมเข้าไปในในเนื้อไม้ด้วย นะครับแน่นอนผมก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นอันตราย นะครับกับส่วนที่ ที่ยังมีชีวิตอยู่ นะผมก็เลยใช้ยาเร่งเปลือกทาไว้ก่อน นะทาจนมันแห้งดีครับ นะพอมันแห้งดีเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วผมถึงจะ เอาไฟมาเป่าเมื่อกี้เนี้ยนะเอาไฟมาเป่าเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะเอายาทาซากกัน <coughs> เนี่ยครับตัด ตัดทิ้งเยอะเลยเนี่ยเป็นกองเลย นะครับเป็นกองเลยสำหรับต้นนี้ <coughs> นะครับเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวหลังจากทาซากเสร็จนะครับเดี๋ยวจะทาซากเสร็จเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำคลิปให้ดูมันจะขาวนวลเลยนะไปดูต้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ผมใช้ยาทาซาก <coughs> ครับก็เป็นต้น นะเป็นต้นเทียนทองนะครับเป็นต้นเทียนทองที่ใช้ยาทาซากทาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนนี้มันก็โดนแดดเผา โดนน้ำบ้างอะไรบ้างนะครับตอนนี้มันก็เลยขาวขว่างนวลเลย นะครับสวยเป็นยองใยเลย นะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับต้นนี้เอ่อถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แกะซากนะครับมากเท่าไหร่นะครับแต่ความเก่า นะครับแต่ความเก่าของเนื้อไม้เนี่ย นะครับมันแตกลายงาโอ้โหดูสวยมากเลยเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆ นี่ครับ นี่คือไม้ที่ที่มีความเก่า นะครับเขาจะแตกลายงาของเขาเองโดย โดยธรรมชาติ นะก็เป็นการโดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องแกะซาก นะไม่ต้องแกะซาก ก็สวยได้ <coughs> เนี่ยครับ โอ้โหดู สวยงาม นะตรงนี้ที่ผมแกะแล้ว ดูไม่ดีผมเลยเจียใหม่นะครับเจียใหม่แล้วเดี๋ยวมันโดนแดดเดี๋ยวมันไม้มันจะลั่นเนี่ยแตก นะครับดูแล้ว ดูแล้วสวยดีแต่ส่วนตรงนี้ที่เป็นซากนี่ไม่ได้เกิดจากการแกะ นะครับเกิดจากเกิดจากปลวก นะครับปลวกกินตอนสมัยที่เขาอยู่อยู่ในป่านะครับก่อนที่จะมาอยู่กับเรา นะปลวกปลวกกิน ผุเข้าไปข้างใน นะครับแล้วก็ นะครับต้นแล้วก็ไอ้ช่วงช่วงเนี้ย กับลำเนี้ยมันเป็นอยู่สองลำอย่างที่ผมเคยเล่านะครับแต่ว่าพอมาอยู่กับเราเนี่ยลำเนี้ยมันตายไปก็เลยเหลือแค่ลำนี้ นะครับดูทางด้านหลังนะครับนี่ นะครับอ้วนตุ้มบุเลย นะครับกว่าจะปล่อยให้อ้วนได้เนี่ยโอ้โหนานนี่ อุดไว้เห็นไหมครับตอนนี้แตกใบอ่อนแล้วนะครับตรงที่ ตรงที่เจาะร้อย นะครับกิ่งนี้แตกใบอ่อนแล้วตอนนี้ก็ปล่อยเลยปล่อยให้งาม นะครับนี่คือยูเรีย นะครับยูเรียที่ที่โรยไว้เดี๋ยวเช้ามารดน้ำเดี๋ยวคืนนี้ปล่อยให้ ให้โดนน้ำค้างซะหน่อย นะเดี๋ยวเช้าค่อยมารดน้ำ อย่างนี้คือที่ผมเอายูเรียโรย นะไม่ได้โรยมากมายอะไรนี่สำหรับกระถางเล็กๆขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นตะโกนะครับที่เอาปุ๋ยยูเรียลง กับรองพื้น ยูเรียจะเม็ดสีขาวๆ นะครับรองพื้นก็ เม็ดสีเหลืองๆนะครับโดนน้ำมันก็จะละลายแวบเข้าไปเลย เนี่ยครับกระถางไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะ นะครับใส่บางๆเนี่ยครับ ใส่บางๆนี่ต้นตะโก เนี่ยขาวๆ ขาวๆเนี่ยใส่บางๆรอบๆ นะครับก็จะใส่ทุกกระถาง นะเดี๋ยวแวะมาดูต้นนี้ที่ผมชำแบบระบบปิดเพิ่งจะเปิดเมื่อกี้เอง นะครับกิ่งเพมหน้า นะครับที่จะรอปล่อยนะครับรอปล่อยที่เพื่อนๆขอมากันเยอะแยะมากมาย นะครับหาทำให้ไม่ทัน นะไม่ ต้นนี้ผมคุมไว้เป็นอาทิตย์เลยนะ นะคือชำแบบระบบปิดเลยนะครับคุมเป็นอาทิตย์เลยต่อตอใหญ่ๆก็มี นะตอใหญ่ก็มีตอเล็กๆก็มี <coughs> นะครับตอใหญ่ก็ไม่ไม่ได้กิ่งชำก็ไม่ได้มีราคาแพงอะไร ร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย นะไม่ได้แพงอะไรนะครับก็จะคัดไซส์นะครับเริ่มต้นจากนะครับยี่สิบบาทเนี่ยอย่างเงี้ย ยี่สิบบาทแล้วก็สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบอะไรก็ไล่ขนาดไป นะไม่ได้แพงอะไร เนี่ยในชุดชุดชุดนี้ ไม่แน่ใจนะ <laughs> ยศลดลด บี วัน ไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับลด บี วัน ไปแล้วรอบหนึ่ง เอ่อจากหลังจากที่เปิดนะครับเปิด แล้วก็ลด บี วัน นี่ ลาขึ้นเลยไหมครับเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้โดนแดดก็ ก็เรียบร้อยนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องเอาสแลนคุมเพราะอันนี้อยู่กลางแจ้งเลยแล้วรากก็ยังเดินไม่ไม่ดีด้วยรากยังเดินไม่เต็มที่ แต่ว่าเนื่องจากคุมมานานนะคุมมาเป็นอาทิตย์ไม่ถึงเดือนด้วยนะแต่เป็นอาทิตย์เนี่ยมัน มันเริ่มมีเชื้อราไงมันก็ต้องเปิด นะแต่หลังจากนั้นก็ต้องเอาสแลนคุมหนึ่งกองนู่น เดี๋ยวเอาสแลนคุมนะไม่ให้มันโดนแดดมากเกินไป นะเดี๋ยวมันจะซีเดี๋ยวมันจะซีมองเท่ง กลุ่มกอ นะกลุ่มกอเดี๋ยวต้นนี้ต้องทดใหม่ต้องทดใหม่ ตายทดสั้นๆสักขนาดนี้เลย กลุ่มกอ นู่นก็ตะโกนะตะโกกลุ่มกอ <coughs> กิ่งเห็นไหมครับเจอปุ๋ยเข้าไป งามปึด เดี๋ยวต้องมาคัดกิ่ง มาจัดระเบียบ ยกเต้าชูตะโก ได้ได้ปุ๋ยเข้าไปก็งามนะครับต้นไม้ นะครับนี่ก็ ที่เพื่อนๆเคยเห็นอยู่นะครับก็เนี่ยครับผมก็โรยปุ๋ย นะครับยูเรียนะครับโรยรอบๆเดี๋ยวคืนนี้โดนน้ำค้างก็ <coughs> ก็นิ่มนุ่มนิ่มอะครับ เม็ดเม็ดนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะครับ เดี๋ยวก็พอรดน้ำตอนเช้าก็จะละลายแวบเลย นะก็ <coughs> กลับมานะครับต้นสนเลื้อยตกกระถางนะครับ ตั้งเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อคลิปว่า นะครับ ไฟเผาซาก <laughs> ไฟเผาซากต้นสนเลื้อย นี่ก็เป็นไม้ นะตกทรงตกกระถาง เป็นต้นเดียวที่ที่เหลืออยู่นะครับ เป็นต้นเดียวที่เหลืออยู่ นอกจากนั้นเพื่อนๆของต้นเนี้ยนะครับ ไปอยู่ ไปอยู่บ้านเพื่อนๆ <laughs> ในคลิปก็หมดแล้ว นะครับ ก็เหลือต้นเดียว อีกต้นหนึ่งยังไม่ได้รื้อมาทำ นะครับ ก็ค่อยๆทำไปทีละต้นนะครับ ไม้ไม้ที่ร้านเยอะ ต้นนี้ก็ตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เช้ายันจะมืดแล้วเนี่ยครับ เปิดไฟแล้วจะมืดแล้วเนี่ย วันนี้ต้น วันนี้ได้ต้นหนึ่งเนี่ย นะครับ ทำ ทำไม้ไปสลับกับตอบแชทไป โอ้โห สลับกับคุยโทรศัพท์ <coughs> นะครับ วันนี้ก็ได้แค่ต้นเดียวเอง เดี๋ยวกลางคืน เดี๋ยวคืนนี้ก็เอาไม้เล็กๆนะครับ เข้ามาทำ นะครับ เข้ามาทำ นะครับ นู่นนะครับ ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับ ถึงจะได้นอนนะครับ ก็นั่งทำต้นไม้อยู่อย่างนี้แหละนะครับ อยู่ที่ร้าน นะครับ สบายๆนะครับ อากาศที่ชัยนาท นะครับ มองไปทางไหนก็ ก็สวย นะครับ ไม่มีหมอก <laughs> ไม่ ไม่มีหมอกนะครับ ต้นมะพร้าวอยู่ไกลๆนู่นเนี่ย ยังเห็นชัดเจนนะ เห็นชัดเจน นะครับ ยังใสๆนะครับ ต้องใส่แถวชัยนาทนี่ พี เอ็ม สองจุดห้า มาไม่ถึง ดูแล้วใสๆดี โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ เรื่องของการทำซาก เรื่องของป้องกันยาทาซากที่จะนะครับ เข้าซึมเข้าไปในผิวไม้อาจที่จะทำให้ต้นไม้ตายได้นะครับ ก็ บอกข่าวให้กับเพื่อนๆนะ เผื่อเพื่อนๆเอาไปทำตาม นะครับ ก็ทายาป้องกันไว้ซะหน่อยนะครับ รอให้แห้งนะครับ รอให้ยาแห้งดีแล้วค่อยเอายาทาซากทานะ มันจะขาวสวยเลย นะครับ แล้วก็ฟอร์มตรงนี้เดี๋ยวก็ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เพราะว่าผมจะดัดไม้เนี่ย ผมไม่ได้ดัดให้มันเป็น เป็นก้อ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 นไง ผมจะดัดให้มันโชว์กิ่งด้วย มันก็จะเป็นสไตล์เนี้ยนะครับ การ การดัดไม้ผมจะเป็นสไตล์นี้ซะมากกว่า นะ ไม่ค่อยจะทำเป็นก้อนๆ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่กันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ